โอซาบอกว่าต้องมีถุงเท้าใช่ปะถุงเท้าของแม่เยอะๆใช่ไหมกี่คู่อะเอาไปกี่คู่นะ
ถุงเท้าเป็นเหรอ
นี่คือถุงเท้าเบน ชอบอะไรแบบเนี้ย สรุปก็จะเป็น อี พี แฉสามีต่อ คือเขาอะเราใส่แค่ออกมาใช่ป่ะจากโรงพยาบาลหรือว่า
แต่เราต้องใส่แล้วก็เราต้อง
แมทช์กับลูกหรือเปล่า
ลงไปเจอรถรถเข็นแล้วก็เจอคนมากมายอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็น first look ก่อนออกโรงพยาบาลปะ
เออ ใช่ เจอ เจอตักเจอกล้องเจอ
เหี้ยแหละ
โซเชียลมีเดีย
หรอนักข่าวมาทำ
ต่าง
เราคิดไว้ก่อน
เลยค่ะ
Fur coat fur coat เลย fur
เราคิดภาพใหญ่ไว้ก่อน
เอ้ยหรือลูกฉันจะเป็นโปโลออกมา
มันใหญ่ไปไหมอะ
สิบสองเดือนใช่ใช่ใหญ่ไป เพิร์ดเรามีเพิร์ดเราต้องเอาเพิร์ดไปกี่อันอะ
ๆเดี๋ยวก็มีแบบ
เขาต้องเอาของเราให้
มีแต่ต้องซื้อใหม่
แต่ว่าต้องแต่เราก็ต้องซื้อนะเราก็มีของ
ต้องเอาของเรา
เออ
เรานะ
ที่แบบว่า
ถ้าเรามีแล้วก็เอาไปเลยนะ
ดีเบตดีเบต
ไม่พี่แอนพี่แอน
รู้จริงมากเลย
ไม่
แต่ละคน Welcome to ยังไงแม่นะคะก็คือ ทำไมอ่ะตกใจต้องตกใจอะไร อี พี นี้ก็คือจะมาจัดกระเป๋าไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าถ้าจำกันได้ไหมถ้าจำกันได้ไหมจำกันได้ไหมโอซาเราเขาเตือนเราไว้แล้วว่าควรจัดกระเป๋าไว้หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน ไหวไหมอะควรจัดกระเป๋าไว้หนึ่งเดือนล่วงหน้าวันนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ยมันก็คือวันที่ยี่สิบสองสิงหาซึ่งเราก็เหลือเวลาอีกประมาณประมาณเดือนหนึ่งแล้วแหละเพราะเราจะคลอดประมาณปลายเดือนเอ่อกันยาใช่ปะคะเราก็เลยจะเตรียมจัดของไปโรงพยาบาลไว้ล่วงหน้าเลยเพราะว่าแค่นี้ยังโรคเลย
ห้องก็ยังไม่เสร็จสติสตางค์ก็ไม่มี
เราอะไปดูคลิปมาหลายคลิปแล้วใน ไอ จี นะคะว่าแบบเออใครเขาต้องแบบไปโรงพยาบาลเขาต้องแพ็คอะไรบ้างคือบางคนอะก็คือขนไปเยอะมากหรือว่าบางคนอะเขาไปซื้อใหม่หมดเลย
สบู่แชมพูคือโรงพยาบาลเขาก็มีให้แหละแต่เราแบบนึกออกปะ
เราไปอยู่นานอย่างเงี้ยเราก็คงอยากใช้ของของตัวเอง
คิดว่าเราเราต้องอยู่กี่วันอะ
คืออันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะผ่าหรือว่าเราจะคลอดธรรมชาติคือแอร์อยากคลอดธรรมชาติซึ่งคลอดธรรมชาติเหมือนเพื่อนแอร์ล่าสุดที่คลอดธรรมชาติไปอยู่แค่สองคืนเองสบายสุดๆแต่ผ่าก็มี up to แบบว่าหกคืนก็มีหกวันก็มีแล้วแต่ว่าพ่อแม่บางคนเขาก็ยังไม่มั่นใจยังไม่แบบอยากออกจากโรงพยาบาลยังอาบน้ำลูกไม่ดียังไม่คล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมสบายเนาะอ๋อถอนหายใจด้วย เออก็เลยแบบมันคือแล้วแต่ความสบายใจของพ่อและแม่เลยแล้วก็ถ้ามีศักยภาพที่จะอยู่โรงพยาบาลจ่ายเออต่อคืนก็ตามสบายแอบไปแอบจองห้องมาแล้วคือเราไป remark ได้ว่าชื่อนี้ถ้าคลอดอยากได้ห้องอะไรคือแอร์อยากได้ห้องที่มันมีห้องรับแขกแยกมีประตูปิดเพื่อเผื่อว่า
เพื่อนญาติเยอะไงเป็นญาติเยอะอยากจะมาหาเรามาหาหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอาจจะอยากพักเขาจะได้มีห้องรับแขกรับแขกไว้ก็เลยไปจองไว้ก่อนเธอเดือนกันยาเธอรู้ไหม ว่าห้องฉันที่ฉันอยากได้คิวที่สิบจ้ะ คิวที่สิบ ซึ่งพูดตรงๆก็คือคงไม่ได้หรอก จองสองเดือนล่วงหน้าก็คือแปลว่ากันยายนนี้คือถือว่ามันเป็นเดือนเก้าเนอะปีมังกร ทุกคนเขาก็จะแบบว่าเก้าเดือนเก้าเอยสิบเก้าเดือนเก้าอะไรก็อะไรเอยมันก็เป็นเดือนที่แบบว่าดีมากๆของปีมังกรทอง คนก็เลยแบบแน่นสุดๆ อ่าเดี๋ยวก็รู้กันว่าได้ห้องไหนจริงๆอ่ะไม่ซีเรียสคือขอให้มีห้องอยู่ก็ดีใจแล้ว <laughs> แล้วเนอะอ่ะเรามาแพ็คกระเป๋าต่อดีกว่าทุกคน อะไร สะดุ้งเป็นอะไรอ่ะสะดุ้งทำไมอ่ะโอซาบอกว่าต้องมีถุงเท้าใช่ปะถุงเท้าของแม่เยอะๆใช่ไหมกี่คู่อ่ะอ่ะสติตีซะว่าเราไม่ควรอยู่แบบห้าวันไหมเนอะแม็กซิมัมเนอะค่ะก็ประมาณห้าแหละ
ก็เตรียมไว้ประมาณหกเจ็ดคู่ไหม
หกเจ็ดเลยเหรอ
เช้าเย็น
เช้าเย็นใช้คู่เดียวไหมเปลือง
ไม่ได้ไปไหนอยู่ดีนอนเฉย
เธอใช้ อยู่ในมันจะเหงื่อแตกตีนขนาดนั้นเลยเหรออันนี้หนึ่ง เฮ้ย ได้ปะ หนึ่งคู่สองคู่
สามคู่ไปขโมยของเบนดีกว่า
อุ้ย หมูบิน เราไปกี่คู่นะ
เท้าเป็นเหรอ
นี่คือรองเท้าเบน <laughs> นางชอบซื้อแบบเลยละอันนี้ของฉันนี่หนึ่งสองสามหกแล้วแล้วแบบทุเรศมากคือไปแบบประชุมแบบใส่สูทบางทีพอนั่งปุ๊บเห็นหมดเลย นางชอบอะไรแบบเนี้ย สรุปก็จะเป็น อี พี แฉสามีต่ออ๋อโอซาเขาให้เตรียมถุงเท้าเพราะว่าเวลาอยู่เหมือนเพิ่งผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในห้องพักฟื้นอะมันจะหนาวมากๆคือร่างกายมันจะแบบ
ฮอร์โมนมันน่าจะแบบ
ฮอร์โมนสวิงคือเอ้ยแต่บางคนเขาเขาบอกเลยนะว่าต้องพกไอ้พัดลมอะฉันจะขอยืมของเธอเพราะเขาบอกว่าบางครั้งมันจะร้อนมากแบบฮอร์โมนมันพุ่งพล่านวูบวาบร้อนมากๆแล้วก็หนาวมากๆคือแล้วแต่โอเคนี่เราได้ถุงเท้าแล้วถุงเท้าเรา
เขาก็คือครึ่งกระเป๋าแล้วค่ะ
เครื่องกระเป๋า เราไว้ฝั่งนี้เราไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นแบบว่า
แล้วทำไมแล้วทำไมพี่ถุงเท้าอย่างเงี้ยไม่
นะ
ทำไมอ่ะ
เข้าใจอะทำไมไม่ม้วน
ทำไมทำงั้นน่ะ
ทำไมไม่ม้วนให้เป็นก้อนอะ
ม้วนยังไงอ่ะ
เอาว่าปกติไปเมืองนอกก็พับงี้
อ่ะทำให้ดู
เออเวลาไปเมืองนอกทำอย่างเงี้ย
ฉันก็แล้วแต่บางทีฉันก็ไม่ม้วน
ทำกลม
อ๋อม้วนกลมๆอย่างนั้นใช่ป่ะเออก็ทำก็ได้อะทำ
ไม่ไม่อันนี้อยากรู้ส่วนตัว
ไม่ทำทำอันนี้แค่มันรีบๆเฉยๆไม่ได้ซีเรียสอะไรชุดชั้นในให้นม
นี่เราก็ต้องใช้ของยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะคะล้านเปอร์เซ็นต์
บ้านนั้นบ้านมาเลดอ่าอะไรกี่อันนะ
เพราะปกติเขาจะเวลาอยู่โรงพยาบาลเขาใส่ปะ
ใส่ซ้ำได้ป่ะ
ถ้าใส่ถ้าใส่ซ้ำแล้วจะเหนอะดักแร้ไหมอะฐานนมจะเหนียวไหม
ง่ามเหรอง่ามแฉะเหรอ
เออน้ำแฉะไหม
เออไม่หรอกมั้ง
แน่ใจนะทำเองได้เปล่า
ๆแล้วลูกเราจะต้องดูดนมเรานะพี่แอ
เออเข้าเตาเจอกลิ่นแม่เฟิร์ส
ร์ แม่เหม็น
เฟิร์สเมลไวโซ สติงกี้อ่ะ
แม่เหม็นเปรี้ยวไม่ได้นะ
เออเอาไปหลายอันก็ได้เว้ย ชุดชั้นในเขาใส่ป่ะพี่ปาล์มเนี่ยใส่ป่ะ
เยี่ยม
ใส่แบบที่ดูดนมได้
อ๋อเหรอใส่ตอนอยู่โรงพยาบาลอะนะ
เผื่อคนมาเยี่ยม
อ๋อเผื่อคนมาเยี่ยม
อ๋อเอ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 อลืม
เห็นไหม
ทำไมเราไม่คิดอย่างนี้เนอะ ทำไมเธอเก่งอ่ะพี่ป้าเธอเก่งอ่ะเฟิร์ฟโอเคสี่ตัวเนาะน่าจะพอแหละ ชุดแม่เราก็ต้องใส่ของ Snow Owl
ไปใส่กับ
ซึ่งที่โอซาบอกว่าให้เอาที่ใส่สบายที่สุด
เธออันนี้คือสบายที่สุดเพราะว่าผ้าคือแบบ
โอ้ย
ผ้ามันแบบนิ่มมากอ่ะ
นิ่มจริงๆแล้วคือมันเป็นเสื้อแบบนี้เห็นปะในเสื้อเสื้อแม่ใช่ปะ
แหวกแล้วมันไม่มีเสียงจ้ามันแหวกแบบ
โหสุดๆ อันเนี้ยชอบมาก
เนี่ยเราก็มีเนี่ย
อุ้ยอันนี้รถ ไม่เดี๋ยว
มันมีสองสีเรามีสีกากีกับสีเทาแต่ทีมงานบอกว่าอันนี้ดูคิมเค คิมนาคำไฮ
เขาเรียกว่ามันเป็นแฟร์สไตล์
คือเขาว่าเราใส่แค่ออกมาใช่ป่ะจากโรงพยาบาลหรือว่า
เราทำเป็นอะไร แต่เราต้องใส่แล้วก็เราต้อง
แมทช์กับลูกหรือเปล่า
ลงไปเจอรถรถเข็นแล้วก็เจอคนมากมายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น first look ก่อนออกโรงพยาบาลปะ
เออ ใช่ เจอ เจอตักเจอกล้องเจอ
เหี้ยแหละ
โซเชียลมีเดีย
หรอนักข่าวมา
ต่าง
เราคิดไปก่อน
ทำเลยค่ะ
Fur coat fur coat เลย fur
ๆเออ
ภาพใหญ่ไปก่อน
แล้วก็ต้องมีกางเกงอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าพยุงครรภ์ใช่เป็นแบบเลกกิ้งอันเนี้ยดีมาก
ตัวเหรอ
เอส อาร์ ซี แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันแบบเป็นเป็นกางเกงหลังคลอดด้วยน่าจะพกไปด้วยเผื่อไปเลือกเนาะแต่อันนี้เราแพ็คไปก่อนชุดหนึ่งแล้วกันเนาะมันจะเป็นคิมเคแล้วก็มีอะไรอีกคะ
เราจะไม่ ชุดลูกอะ
ชุดลูก
ชุดลูกละชุดลูกละ
สนุก อันนี้ก็จริงๆมีเยอะกว่านี้แต่เราจะเลือกเอาชุดลูกต้องเป็นแบบไหนอะ
ก็ต้อง match กับแม่นิดนึง
ต้อง match อีกเหรอ
คนลุกไง
First look
เอาให้ลองเอามาเลือกว่าอ่ะ
ก็อย่างหน่อยไม่หลุดโทน
ชุดชุดเก๋
ไม่หลุดโทนไม่หลุดโทนสีอะ
ชุดเก๋ที่อยากใช้
ลูกฉันติด glam
เอาติดแฟร์เอาแฟร์
เออ
ลูกฉันเป็นแฟร์สไตล์ก็
สไตล์หนึ่ง
ไป
ใส่ Chrome Hearts อยู่แล้ว
เออ
อุตส่าห์บินไปซื้อถึงฮ่องกง
อันนี้ที่อยากให้เป็น first look ของ
first look ของลูกเราเป็นเด็ก cool ๆอันนี้หรือว่าไว้ใส่กุ๊กไก่ใช่ไหม
ใส่
แขนยาวไหม
เนี่ย
อันนี้คุณปู่ซื้อให้อันนี้ก็เป็นหมวกกับแบบอันนี้รองเท้าน่ารักปะ
น่ารักมาก
อันนี้พกไปด้วย
อุ้ยอันนั้นลายขุด
Chrome Hearts กับอันนี้ได้อยู่เนาะ cool
ใช่ อันนี้เป็นแบบอ่าแฟร์สไต
แฟร์สไตล์
ล์
ตาย
อันนี้ชุดแฟร์สไตล์หรือว่าเราจะเป็น
เอาเป็นชุดไวยใส่หน่อยชุดไวยใส่
ไว้ใส่เราจะเอาลายอะไรดีอ่ะก้อนเมฆงี้หรออันนี้น่ารักปะหรือว่าเป็นดาว
ดาวเชียร์ดาว
นี่ชอบดาวชอบดาวนี่ชอบดาว
เชียร์เชียร์ประดับดาวดาวประดับ
เส้นดาวนะ มีกางเกงในด้วยคุณปู่ซื้อกางเกงใน เธอเคยเห็นไหม กางเกงในเด็ก นาเบสนาเบสหรือโปโลเอ้ยหรือลูกฉันจะเป็นโปโลออกมา
ใหญ่ไปป้า
ไหม
สิบสองเดือนใช่ใช่ใหญ่ไป
อันนี้เหรอ ทีมบอลเหรอ ไม่เอาอันนี้โตแล้วอันนี้ฉันซื้อมา ดูนี่น่ารักมากหรืออันนี้เหรอน่ารักน่ารักเหรอ
A few moments later.
เหนื่อยแล้วอะ อยู่ที่แค่นี้แหละพวกเธอก็ยูเก่งจริงหรือสีขาว
เออ
อ่าได้สีขาว
ขาวแบบคุมโทนเป็นแบบ
โทคุณโทคุณโท คู่กับชุดของคุณแม่
คู่กับเออเพอ
อ่า
ก็ได้อยู่อันนี้เข้าทุกชุดโอเคแค่ของลูกเพิร์ดเรามีเพิร์ดเราต้องเอาเพิร์ดไปกี่อันอะ
นี่ว่าไปทั้งแพ็คเลยมา
ทางที่เปิดแล้วอันนี้คือที่งาน Baby Shower
เอาไปเล่นเกม
ที่เอาไปเอาไปกินขี้กันไงเอาไปใส่ขี้ปลอมกัน มีอะไรอีกอะ Baby Wipe หรอ ทำไมเราต้องเอา baby wipe ไปโรงพยาบาลก็มีปะ
ก็เผื่อไว้ก่อนเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อพยาบาลไม่มีทิชชู่เปียก
เผื่อไว้ก่อนเผื่อแบบว่า หรืออันนี้มันต้องเป็นถุงแยกอีกอันหนึ่งหวะ กระเป๋ากระเป๋าไว้มันก็เอาไป
กระเป๋าไม่นะกระเป๋าเดียวก็ได้แล้วแต่แค่จัดแจงเลย
ยี่สิบไว้มันจะได้หยิบง่ายๆ
ไม่ทำไมเราไม่หมายถึงว่าจะอ๋อหมายถึงว่ากระเป๋าที่มันล้วงได้เลยอะเหรอ
ไม่กี่อัน กระเป๋าล้วงได้เลยหรือเปล่า
เออหมอแบบ
รู้แล้ว
โอ๊ย
งงว่า
วันหนึ่งประมาณสี่อันห้าอันอ่ะ
แพมเพิร์สเหรอ
ต้องเอาแถวใหญ่ไปละมั้ง
โรงพยาบาลก็มีปะ
อย่างอย่าง
เขาต้องเอาของเราให้
แต่ว่าต้องแต่เราก็ต้องซื้อนะเราก็มีของเรานะ
ต้องเอาของเรา แกนี่มันเป็นห้องที่แบบว่าดีเบตดีเบต
ถ้าเรามีแล้วก็เอาไปเลยนะ
ไม่พี่แอร์พี่แอร์
รู้จริงมากเลย แต่ละคน อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้อุ้ย
เขาจะอยู่ข้างหน้าได้ยังไงอะ
คาซีทไม่อยู่ข้างหน้าได้ไงอ่ะ เฮ้ยผีหลอกแน่เลยอ่ะ อันนี้นะคะก็คือเวลาเราให้นมข้างหนึ่งอยู่ เออนมอีกข้างหนึ่งของเราก็อาจจะไหลออกมา ก็เลยเราก็ต้องจุบอีกข้างหนึ่งไว้ ซึ่งเขาน่ารักมากเลยเขามีที่จุกเวลาเก็บ
เป็นดอกไม้
เออเป็นดอกไม้คือเก็บไว้อย่างงี้ เวลาเก็บไม่ให้มันหกไงตั้งบีบอย่างเงี้ยแล้วก็ ปุ๊บแล้วมันก็จะจุ๊บ
อ๋อให้มันจุก
อยู่อย่างงี้ แล้วนมก็จะไหลๆๆเราก็จะเก็บไว้ได้ แล้วเราไม่ใช้เราก็จะมีจุก
ไม่ใช้ก็เป็นแจกันใน
เป็นแจกัน ใช่ อ้าวไม่ใช่ของเธอ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวพกไปด้วยเผื่อว่าเราจะ
น้ำนมดี
มีน้ำนมดี คือก็แอบโอ้ยอีนี่นี่ ปึ๊บแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคาร์ซีทอันนี้คือมันเลิศมากเพราะว่า มันทำเป็น คาร์ซีทแล้วก็มันเป็นไอ้นี่ได้เลยเอ่อรถเข็น ยี่ห้อดูน่าเนี้ยคือน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวมั้งหรือที่ที่รู้จักนะคะที่ที่มันฟิตในเครื่องบินได้ คือคุณหิ้วไปแค่นี้คือเอาไปอันเดียว คือปกติมันจะมีคาร์ซีทแล้วมีรถเข็นอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือมัน three in one หรือ four in one อะไรสักอย่างที่เขาโฆษณา คือมันเลิศมาก แล้วก็อันนี้ใช่ว่าเราก็หิ้วหิ้วลงมาปุ๊บ ถ้าเราอยากจะเข็นใช่ไหม เราก็ปรับนางไป จับนาง ยกขึ้น นี่ปุ๊บ แล้วเราก็ เข็นได้เลย ดีมาก แล้วก็ถ้าเราจะเอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถ
ก็คือตอนนี้คิดว่ามีลูกอยู่ในนี้นะ
มีลูกโอเค <laughs> มันยากนั่นแหละ เราก็จะเอา น้องเขา
ว้าว
ขึ้นรถ แอบเอาเท้าเขี่ยนิดนึงเมื่อกี้ แล้วก็ไหน
ก็คือคนที่จะทำจะเป็นเบน
ออปติมัสมาก
เบนใช่ซึ่งเบนทำเวลาอยู่นานมากกว่าจะทำได้ ปึ๊บ เราก็ตึ๊บ เนี่ย แล้วเราก็ขึ้นรถ
ว้าวค่ะ
แล้วก็ล็อกคาร์ซีทเนี่ยพวกเขาล็อกให้อยู่แล้ว เสร็จอันเดียว อันนี้จริงๆแล้วอันนี้มันใช้ได้แป๊บเดียว อันนี้มันจะใช้ได้แค่ถึงหกเดือน คือถ้าเกิดว่าน้องตัวใหญ่เร็วก็ก็จะใช้ไม่ได้เร็ว แต่
มันก็ functional
ก็ฟังก์ชันแต่อันเนี้ยมันก็คือมันอะไรที่แบบเออหกเดือนแรกอะถ้าเรา มันก็สะดวกดีกับการที่ขึ้นรถขึ้นขึ้นเครื่องบินถ้าจะไปเที่ยวหรือว่าอะไรใดๆมันก็ ก็ลดแต่เนี่ยอันนี้คืออันนึงที่โอซานแนะนำเหมือนกันบอกว่า must have ของดูน่า ใช่ค่ะ มีอะไรอีกอะที่อุ้มเด็ก อันนี้เราก็ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเผื่อใครจะมาเยี่ยมน้องแล้วก็อุ้มเด็กไม่เป็นหรือว่าพ่อยังไม่กล้า อุ้มตอนแรก ใช่เราก็ต้องเอาไปด้วย สะดวกมากจริงๆ แค่นี้ไหม
พวกสบู่แชมพูก็ไม่เตรียมไว้แล้วยัง
ก็ใดๆก็จะมีคือแอร์จะเป็นคนที่ใส่ toiletry bag ไว้แล้ว
อ่า
คือมีหิ้วไปคือปุ๊บปุ๊บปิดแล้วก็ไปได้เลย
หิ้วไปได้เลย
ใช่ ก็พร้อมเสมอ โอเคแล้วเนาะเขาต้องเอาอะไรไปอีกอะทำไมมันมันน้อยจริงๆมันน้อยมาก คือสุดท้ายแล้วอะไปโรงพยาบาลเขามีให้ทุกอย่าง แต่ของ basic ทุกทุกอย่างอะเขาจะเอาแค่แบบให้แม่สบายที่สุด เสื้อผ้าแม่ของใช้แม่ที่ชาร์จ พวกทาครีมอะไรต่างๆ คือของใช้เหมือนเราไปเหมือนเราไปต่างจังหวัดอะแล้วของลูกอะจริงๆโรงพยาบาลเขาก็จะมีให้แค่แล้วก็แค่อย่าลืมชุดลูกออกมาแบบลูกกลับบ้าน
อย่า
อย่าลืม
ของ
ลืมลูกกลับบ้าน
เอาลูกไปด้วย
แล้วก็อย่าลืมลูก อย่าลืมเนี่ยเนอะลูกเอาอย่าลืมเอาลูกกลับบ้านด้วยใช่
ขอให้ถูกคนด้วย
ใช่ที่ทุกคน เขาจะมีอีก
เออผ้าอ้อมอ่ะผ้าอ้อมผ้าอ้อมที่เป็นผ้าผ้า
พ่ออ้อม ต้องไปไหมต้องเตรียมหน่อยไหม
มันมีอันนี้แล้วไหมอะ
โน
ไม่ใช่ผ้าอ้อมที่เราผ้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 าเช็ด
ที่เรา ผ้าเช็ดอ่ะ
ผ้าเช็ดต่าง
น้ำลาย
ก็ผ้าโรงพยาบาลไง
ผ้าผ้าปากเขามีให้เหรอ
อ้าวแล้วตอนขามา
มีทุกอย่าง
เขาให้เราเหรอ
ๆขโมยผ้าโรงพยาบาล
ก็ขโมยผ้าโรงพยาบาลมา ก็ขโมยผ้าโรงพยาบาลมา
ชอบมากชอบมากเลยอ่ะคือเวิร์กช็อป
ไม่แล้วเป็นคนที่แบบไม่ไม่รู้
เออเป็นอะไรมากปะ
เฮ้ย
เรื่อง
เรางงว่าเป็นอะไรวะฮัลโหลไม่มีลูกสักคนในมาตรการกระเทยคนหนึ่ง
ที่ก็เป็นค่าโรงพยาบาลทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยวิภาวดี
ใช่ไหม
เขาห่อผ้านั้นมาเลย
เธอมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ผ้าห่อ
เขาน่าจะมีให้หนึ่งเซตแหละเนาะ
เพราะ
ค่ะเล่าให้ฟังไม่มีนะ
จริงๆไม่มีอะไรเลย ใช่ก็คือเอาความสบายของเราอย่างอื่นขโมยโรงพยาบาลค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังด้วยนะคะว่า phase ชีวิตของการเป็นเอ่อคนท้องแก่เนี่ยเราได้ทำอะไรมาบ้าง ก็เรื่องแรกเลยนะคะ ที่คนจะเป็นห่วงแอมมากๆเลยที่คอมเมนต์มาเยอะมากก็จะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย คือเอาจริงๆแล้วอะทุกอย่างที่แอร์ทำอะคือปรึกษาคุณหมอมาหมดแล้ว แล้วคุณหมออนุญาต คือไม่ใช่ทุกคนที่จะมาออกกำลังกายแบบแอร์ได้คือหนักแบบนี้ได้
หนักแบบนี้เราเรายกเวทนะ
ใช่ คือต้องต้องเท้าความนิดนึงคือก่อนหน้านี้คือแอร์เป็นคนที่ยก weight หนักอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้าง active ในการออกกำลังกาย คือออกกำลังกายแบบอาทิตย์ละแบบสี่วันห้าวันเลยก็คือบ่อยมากๆ แล้วการออกกำลังกายที่หนักแบบนั้นของแอร์พอมาท้องอ่ะคือจะให้แอร์ไปออกแบบโยคะช้าๆหรือไปแบบทำเหมือนคนท้องปกติเลย มันเหมือนจะไม่ได้ผลอะไรกับแอร์เท่าไหร่ ด้วยความที่เราเป็นคน active มากหนักยกหนัก เราก็แค่ทำเหมือนเดิม แต่ด้วยเทรนเนอร์ของแอร์โค้ชของแอร์ทุกทุกคนเนี่ยเขาก็มีการเรียนแล้วชำนาญในการ train คนท้องมาก่อนด้วย ก็จะแค่ลดน้ำหนักลงอะ let's say แต่ก่อนแอร์ยกร้อยแอร์คงยกยกตอนนี้คือ ยี่สิบ ไม่ใช่ร้อยกิโล หมายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะตอนนั้นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของของที่แอร์เคยทำอ่ะถ้า deadlift แอร์ลดก็แอร์ยกก็มี เจ็ดสิบ
ก็เยอะเยอะแล้วนะ
หกสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย
เยอะแล้วนะ
ก็ตอนนี้ deadlift ก็มี ยี่สิบ โล หรือบางครั้งก็แค่บาร์เขาเรียกว่าอะไรความฟิตหรือร่างกายร่างกายของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ก็แอร์ก็รู้ว่า ทำอะไรอยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงจริง แต่คือไม่ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนมาทำแบบแอร์นะ แต่คือการที่เรา stay active อย่างเงี้ย คือแอร์เป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่บ้านแล้วนอนยมยมคือนอนสำหรับยมแบบแอร์มันทำให้เหมือนเขาเรียกว่าสุขภาพจิตแอร์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือแอร์เป็นคนชอบออกไปยิมที่เห็นนะคะ ยกประมาณ สิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงเมา <laughs> ก็คือจะทำอะไรช้าๆอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ก็ยกเบาลงค่ะ แล้วก็มาเล่นพิลาทิสควบคู่ด้วย แล้วท่าแต่ละท่าเนี่ยมันก็จะปรับให้เหมือนเข้ากับคนท้อง คือช่วย work แบบทำให้เหมือนคลอดง่ายขึ้น หรือให้ให้เหมือนช่วงเชิงกรานเราอะเออแบบแข็งแรงแล้วคลอดง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะตัวเอง แต่คุณหมอเนี่ยเชียร์มากว่าให้ออกกำลังกายไปเลย คือออกได้จริง ๆ มัน safe ที่จะออกจนกว่าจะคลอดเลย คือออกวันนี้พรุ่งนี้คลอดก็ได้เหมือนกัน แค่เราต้องรู้ตัวเอง คือถ้าเรารู้ว่าเท่านี้เราไม่ไหวแล้วเออเนี่ยเราก็พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงนะตัวเองเราเช็คตัวเองตลอด <laughs> ใช่
โอเคเรื่องเที่ยว่เราเที่ยวบ่อยเหมือนกันนะเที่ยวบ่อยไหม
ต อไป เที่ยวบ่อยเหรอ
บ่อยค่ะเราไป
เพื่อนแอมบินทุกเดือนเลยนะอะถ้าพูดถึงตั้งแต่ตอนต้นท้องเลยอะ
อ่าอ่า
มีไป cruise ยุโรป แล้วเราก็ไปไปเกียวโต แล้วเราก็ไปฮ่องกง แค่นี้เอง
เราไปหัวหินเราก็ไป
อ๋อหัวหินไปการ
เที่ยวเที่ยวมันก็เที่ยวนะ
มันก็ถือว่าเที่ยวเหรอ
เที่ยวสิ
เราเรามันผิดตรงไหนอะ
ไม่ก็แค่บอกว่าเราก็แบบ
<laughs> อ๋อเดินเยอะเออเราแค่เราแค่รู้สึกว่าการเที่ยวมันเป็นแบบ
คนที่แบบออกไปเพื่อนเราก็ไป
มันเป็นการผ่อนคลายของเราอย่างหนึ่งนะ คือเราได้ไปกินอาหารอร่อยที่เราอยากกิน หรือว่าเราไปพักผ่อนทะลงทะลงทะเลอยู่บนแพที่กาญจนบุรี คือมันการพักผ่อน คือมันไม่ได้แบบเหนื่อยอะไรเลย ไปถึงก็กินแล้วก็นอน อ่าแล้วก็เรื่องกินที่สำคัญก็คือคุณทุกคนก็ห่วงเยอะมาก เพราะเห็นแบบกินทั้งปลาดิบปลากินบ้างคุณหมอบอกว่ากินได้ กินได้ทุกอย่างแค่เลือกร้านที่ดีๆ สะอาด แล้วก็กินไม่ต้องบ่อย เท่านั้นเองค่ะ ดิฉันก็เลยกินทุกอย่าง <laughs> กิน joy มากคือบางคนน่ะเขากินไม่ได้ไงคือแอร์แอร์ถือว่าโชคดีที่แอร์ไม่ไม่แพ้ คือแอร์แพ้แค่ประมาณ สอง อาทิตย์ในช่วง สาม เดือนแรก คือบางคนเพื่อนแอร์หลายๆคนที่ท้องตอนเนี้ย คือเขาแพ้ยันคลอดเลย แล้วน้ำหนักเขาไม่ดีทำน้ำหนักไม่ได้ลูกตัวเล็ก หรือว่าไม่ได้สารอาหารหรือโปรตีนที่พอ คุณหมอเลยว่ากินได้ก็กินไปเถอะ รู้ตัวเองว่าอันไหนควรไม่ควรก็พอ แล้วก็อยากกินอย่างเช่นของแสลงเงี้ยค่ะ พวกปลาดงปลาดิบก็กินให้น้อยๆกินกินไม่เยอะ เลือกร้านที่สะอาด แล้วก็ไม่ให้ท้องเสียเท่านั้นเอง ตรวจน้ำตาล คือเอาจริงๆก็คือแอร์เป็นคนไม่ไม่ได้ชอบกินของหวานขนาดนั้นเลย กินได้แต่ไม่ได้แบบ crazy แต่ตั้งแต่ท้องเนี่ยกลายเป็นแบบอยากกินหวานมาก ทุกคืนจะต้องกินคุกกี้ กินช็อกโกแลต กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแต่ไปตรวจน้ำตาลแล้ว คือเราผ่าน คือจริงๆเขาห้ามเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เราได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตรวจน้ำตาลเสร็จปุ๊บ รู้ผลว่าผ่านปั๊บสั่งโรตีสายไหมมากินเลย อยากน้ำตาลมากอ่ะอยากกินของหวานตลอดเวลากินของหวานแบบเป็นมือได้เลยอ่ะทำไมไม่รู้
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เป็น
ไม่เป็นซึ่ง จะทำตามนะคะทุกคนแต่เราก็ enjoy eating มากน้ำหนักเราขึ้นมาตอนนี้แปดเดือนครึ่งสามสิบสี่วีคขึ้นมาสิบเอ็ดโลก็ถือว่าไม่แย่แต่ตูดใหญ่มากมีอัลตราซาวด์
ก็ฟังที่จะเห็นโฟดีมีปะ
มีอัลตราซาวด์แต่น้องไม่ให้เห็นหน้าเลยคือตอนนี้คือน้องขี้อายมากคือน้องปิดอย่างงี้แล้วก็ตีนคือแบบ
โอ้ละอายอ่ะ
เอาขาขึ้นมาพับอย่างงี้ปิดหน้าตลอดเลยคือเห็นแค่เห็นแค่แก้มแค่นี้แก้มยุ้ย
หรอ
แล้วตอนนั้นนะที่อัลตราซาวด์ไปที่เห็น โฟร์ ดี คือตอนยี่สิบ week กว่ายี่สิบ week มั้งตอนนั้นคือเหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จคือหมูจมูกเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อยังไม่ยังไม่มา
ก็เลยแบบ เอ๊ะ
พ่อก็จมูกโด่งนะ แม่ก็แบบไม่ได้แย่นะทำไมจมูกหมูล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าเขายังไม่เสร็จใช่เขายังสร้างไม่เสร็จคือทางโรงพยาบาลเนี้ยเขาจะไม่ค่อยให้อัลตราซาวด์บ่อยคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นใช่คือแค่อยากดูเท่านั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะแค่วัดว่าแบบดูดี healthy ไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไปต่อคือคุณหมอชิลมากคือจริงๆแอร์ตั้งใจเลือกคุณหมอคนนี้เพราะว่าแอร์เป็นพวก panic ถ้าเขาห้ามเราเยอะนึกออกปะห้ามนู่นห้ามนี่ระวังนู่นระวังนี่คือเราก็จะแบบ เป็นวิตกจริตแต่พวกหมอคนนี้คือแบบชิลมากแบบเป็นคนปกติเธอไม่ใช่คนป่วยอยากทำอะไรทำอยากกินอะไรกินแค่รู้ตัวเองระวังตัวเท่านั้นเองก็เลยจอยเดี๋ยวอาจจะมีอัลตราซาวด์อีกแบบดูคือน้องยังไม่กลับหัว คืออยากที่จะแต่หมอจริงๆเขาจับรู้ไงเขาจับปุ๊บเขารู้ไงว่าหัวอยู่ตรงไหนหางอยู่ตรงไหนหาง เท้าอยู่ตรงไหนขอโทษค่ะหัว เข้าใจนะเราเราเข้าใจเราใช่ปะหัวกับเท้าอยู่ตรงไหนจริงๆไม่ต้องอัลตราซาวด์ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าเขาคุณหมอจะใจดีอัลตราซาวด์ให้เราหรือเปล่าเท่านั้นเองคลอดเลยก็ลุ้นๆดีจะได้รู้ว่าจะชื่ออะไรด้วยคือ
หนักนะ
คนมาถามเยอะมากว่าลูกชื่ออะไรคือจะบอกให้ว่าเรามีชื่อประมาณห้าชื่อที่แบบจะถามกันทุกวันว่าแบบเออวันนี้ you ชอบชื่อไหนวันนี้ you
มีอะไรบ้างบอกได้ไหม
บอกไม่ได้เพราะว่ากลัวบอกไปปุ๊บมันจะแบบมันจะเคลื่อนใช่ดวงจะเคลื่อนไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคือพอมันบอกมันมันยังคือถ้าถ้าชัวร์แล้วมั่นใจแล้วจะบอกเลยตอนนี้ว่าฉันจะใช้ชื่อนี้แต่พอมันมีหลายชื่อแล้วมันเปลี่ยนไปทุกวันอะตั้งแต่ตั้งแต่เคยเล่าเหมือนเล่าให้เพื่อนฟังบางคนแล้วว่าแบบชื่ออะไรบ้างเขาก็จะแบบ
เอ้ยนี่ไม่เอาอ่ะ อันนี้ดีกว่าเอาคือก็จะมีคอมเมนต์ ซึ่งบางครั้งเราอยากแบบ
เราอยากเป็นเราสองคนจริงๆที่เราชอบ แล้วบางวันทุกวันอะเราก็เปลี่ยนชื่อทุกวันที่เราชอบวันนี้ฉันชอบชื่อนี้ไอ้ตอนตกเย็นฉันชอบอันนี้แล้วแต่คืออยากได้ชื่อที่เขาเรียกว่าอะไรอะไปเรียนเมืองนอกแล้วไม่งงได้ทั้งไทยแล้วคือไม่ไม่คือบางแล้วบางชื่ออะพอมันเป็นอย่างนั้นอะมันก็จะแบบฝรั่งจ๋าซึ่งช่วยดูหน้าพ่อแม่นิดนึงคือลูกเราจะชื่อฝรั่งจ๋ามันก็เขินๆก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราดูหน้าลูกตอนออกมาแล้วเราค่อยแบบเออชื่อนี้มันแบบ มันจะมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็จะเฉลยชื่อในวันที่น้องออกมาเลย แต่ชื่ออะถ้าเป็นชื่อเดียวเลยเป็นชื่อเล่นกับชื่อจริงเหมือนกันเลยก็จะดีมาก
ชื่อเป็นแนวแนวไหนอะแบบ
อยากได้จริงๆอ่ะ
กี่พยางค์กี่พยางค์
ช่วงเนี้ยอยากได้พยางค์เดียว ช่วงนี้ชอบแบบ
อ่า
ชื่อแบบผู้ชายแก่ๆโอเค
ฮะอะไรวะ
ลุงสุชาติ
อ่ะมีชื่อหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวบอกเฉลยชื่อหนึ่งฉันชอบแบบ
อ่าอ่าชื่อหนึ่งที่
คือเป็นชื่อโบราณโบราณหน่อยแบบเคน
เอาพี่
อ่า
อ่า
แบบอะไรแบบเนี้ยที่มันแบบ simple แบบเข้าใจง่ายหลายภาษาหลายประเทศ แล้วก็มันก็น่ารักใน way ของเขาอะไรเงี้ย
อยู่ไทยก็ชื่อได้ก็ชื่อกันได้
คือฉันจะเป็นเคนหรือฉันจะเป็นเคนเคนนี่หรือฉันจะเป็นแบบเคนดริกหรือว่าฉันจะเป็น
เออ ไปโรงเรียนก็เจอโดนล้อไปเป็นเคนหมวยหน่อย
เห็นไหมนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ไม่อยากบอกชื่อเพราะมันจะมีคนแบบนี้ ตลอดเวลา จริงๆ ฉันชอบแบบว่าแรปเปอร์เคนดริกเนี่ย
เคนดริกเคนดริกละมา
ละมายฮิปฮอปมากแต่เบนไง
โซ
เบนกับเคนเบนเคนก็แบบใกล้ๆกัน
เบนเคน
ไม่รู้อันนี้เห็นไหมมันก็ยังแบบมันก็ยังไม่โดนอีกอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบ
ก็เลยมีสำรองไว้แล้วหน่อย
สำรองไว้
วันนี้
phase สุดท้ายแล้วใกล้คลอดใช่ไหมว่าเตรียมตัวไงบ้าง จะบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวเลย <laughs> คือ
เออดูล่าเรามีไหมสรุป
ดูล่าสรุปก็ไม่ได้จ้าง เพราะว่าคือตอนแรกอะต้องเล่าให้ฟังนิดนึงคือแอบ panic มาเมื่อช่วงช่วงประมาณอาทิตย์ก่อนนิดนึงพอมันเริ่มใกล้อะมันจะมีความแบบว่า
เฮ้ย ฉันทำอะไรลงไป ฉันไม่พร้อมเลย ห้องยังไม่เสร็จเลย
แอว่าแม่ทุกคนมีอันนี้คือเล่าความแบบ real ๆนะไม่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 ดราม่านะคะก็คือมันก็จะมีเนอะว่าแบบอ้าวเราชีวิตชีวิตฉันกับสามีสองคนต่อไปนี้ฉันจะไปเที่ยวกินข้าวอะไรไม่ได้แล้วหรอต่อไปมันจะเป็นอย่างนี้คือมันจะมีความ freak out ขึ้นมาฉันพร้อมไหมแล้วฉันจะหาเงินพอไหมฉันจะส่งลูกยังไงแล้วฉันจะเลี้ยงเขาได้ไหมเขาจะสอนเราจะสอนเขายังไงคือคือมันเหมือนเป็นแบบถาโถมเข้ามาเลยในหนึ่ง moment หนึ่งแล้วแอร์ก็เลยรู้สึกว่าทุกคนมีลูกมีความสุขเรามันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะทำได้เองมันก็จะเป็นเป็นไปของมันอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอะไรที่เรารู้สึกใน moment นั้นว่าเราต้องการเราค่อยเราก็ทำเลยอย่างเช่นเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายๆคนที่เพิ่งคลอดล่าสุดอะค่ะก็มีสองคนที่เขาก็ไปคลอดเอ่อธรรมชาติเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ใช้ doula คือ doula บางคนคือไม่ได้บอกนะว่าที่ทำเสนอไปควรทำหรือไม่ควรทำหรืออะไรดีไม่ดีคือมันแล้วแต่ความเหมาะสมตลอดเวลาคือแอร์คิดมาตลอดว่าเออยังไงอะก็อยากมี doula แต่พอมาถึงจุดหนึ่งอะเพื่อนๆที่เขาคลอดไปแล้วอะเขาบอกว่าพี่แอร์ อย่าคิดมากเลย ยังไงก็เจ็บ
อืม
ยังไงเดี๋ยวน้องก็ต้องออกมาทำใจให้สบายมันไม่ได้โหดอย่างที่ มันคิดมันแค่เป็นสิ่งแปลกใหม่ในชีวิตที่เราไม่เคยเจอมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดไว้คือเรายิ่งคิดถึงมันอะเรายิ่งไป rock star เอ่ยไปนึกออกป้าแบบเดี๋ยวฉันจะนู่นฉันจะนี่มันมันกลายเป็นแบบเธอคิดไปก็เท่านั้นน่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเธอก็อาจจะไม่เป็นก็ได้ถึงจะเป็นคือมันก็ต้องไปแก้สถานการณ์แก้ปัญหากันแก้ตรงหน้างานกันอยู่ดีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นกระบวนการของมันซึ่งเพื่อนๆบอกทุกคนบอกว่าพอเบ่งออกมาเสร็จนะ you จะรู้สึกว่า you เป็นแบบ superwoman อะ you รู้สึกว่า you ทำได้ ปวดเจ็บขนาดไหนแต่แบบก็ไม่ได้ตายนี่ก็ทุกคนก็ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยแล้วแอร์ก็รู้สึกว่าเออก็ไม่ต้องคิดมากก็เป็นไปตามกระบวนการ
อ่า แล้วเหมือนโอซาก็บอกจะ swing it
just wing it exactly คือยิ่งคิดไปก็ยิ่งนั้นก็เลยแบบอ่ะเหมือนแอร์อยากเป็น situation ระหว่างแอร์กับเบนสองคนมากกว่าปล่อยใจฝันไปแล้วก็ทำใจสบายทุกวันนี้ก็ พยายามลันลาให้มากที่สุด
ที่เรามาทำยังไงแม่อะ
ค่ะ
แบบว่าช่วยไหมช่วยเรื่องแบบพอใกล้คลอดแล้วมันรู้สึกว่าที่เราทำทำมาที่เราไปคุยกับคนมาเยอะมามันช่วยให้เราแบบเตรียมพร้อม
ช่วย เตรียมพร้อมมากขึ้นใช่ไหม
เตรียมทั้งแบบร่างกายและจิตใจอะไรอย่างนี้บ้าง
ช่วยจะบอกว่าการทำยังไงแม่คือช่วยมากๆเพราะว่ามันคือคำถาม แบบทุกคำถามที่ถามพี่วิกกี้ถามโอซาถามแนทถามอะไรไปอ่ะมันคือคำถามที่แบบเรามีจริงๆตอนที่เราแบบก่อนก่อนท้องแล้วก็ระหว่างท้องไงแต่พอเราถามมาไปอ่ะคือเรามีข้อมูลทั้งหมดพวกนี้ละเราแค่รู้แล้วว่าเราจะแบบหยิบใช้อันไหนมา apply ในชีวิตเรานึกออกปะสุดท้ายแล้วคำถามที่ถามไปมันก็คือความกลัวเรานั่นแหละว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราจะเป็นยังไงหรือเปล่าลูกเราจะปลอดภัยไหมเราจะเจ็บไหมคือมันจะวนอยู่แค่เนี้ยที่เราต้องการรู้แต่ถ้าเรารู้ว่าแบบเขาก็ทำกันได้อะใช่ถึงแม้ก็จะรู้เองอยู่ดีเพราะว่าแต่ละคนน่ะ journey การท้องกับการคลอดของเขาอะที่คุยมาทั้งหมดสามคนก็ไม่เหมือนกันแล้วคือ journey ของเราอาจจะไม่เหมือนใครเลยก็ได้มันก็จะ special ในในแต่ละคนอยู่แล้วในในการคลอดอะเออก็เลยก็เก็บข้อมูลไว้ให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะให้เราเหมือนหายกลัวให้เราสบายใจ อุ่นใจขึ้นมานิดนึงคือก็เออก็ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองจริงก็ตอนนี้ตอนนี้แอร์ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างแบบ
พร้อมไหม
พร้อมคือคำว่าพร้อมเนี่ยนะคืออะไรก่อนนึกออกปะ
สุดท้ายก็คือถึงเวลาก็จะพร้อมเองปะ
มันก็พร้อมเองคือมันเอาว่ามันไม่มีใครที่แบบจะพร้อมมันแบบฉันพร้อมแล้วฉันแพ็คของทุกอย่างคือมันต้องมีบ้างแอร์ไม่เชื่อหรอกคนที่แบบพร้อมเบ่งแล้วตอนนี้มันมันเป็นไปไม่ได้ก็พร้อมเท่าตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมเท่าที่จะพร้อมได้แล้วแล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขกับมัน
อ่า อ่า
enjoy moment ต่างๆกับกับตัวเองกับการที่เราท้องอยู่แล้วใช้อภิสิทธิชนหลายๆอย่างได้ <laughs> ที่จอดรถพูดอะไรก็มีแต่คนเอ็นดูทำอะไรก็น่ารักไปหมดอะไรอย่างเงี้ย happy ตรงนี้ไปใช่ก็ joy ๆค่ะน้องซีสไตล์ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้คำแนะนำแอร์แล้วก็ให้ข้อมูลแอร์ด้วยใน
แฟร์ไต ไป
journey ของยังไงแม่นี้ก็คือในคอมเมนต์ต่างๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่พูดคุยมาในคอมเมนต์มาแบบว่าแชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยเออเป็น community เดียวกันเนี่ย happy มากเลยนะอ่านทุกคอมเมนต์นะดีใจมากๆที่แอร์ได้ทำแอร์ได้แอร์ได้สร้าง community เล็กๆของยังไงแม่ขึ้นมาก็อยากจะทำต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน เทปหน้า เราจะได้เจอน้องแล้วบ้าบอ บ้าบอมาก
อุ้ย
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเทปหน้าเจอน้อง ขอให้ทุกคนอวยพร <laughs> ให้แอร์คลอดง่ายๆ
แม่สุขภาพแข็งแรง ลูกแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่าง แล้วก็ทุกอย่างลื่นไหล
แล้วมาดูเจอหน้าน้องว่าน้องจะชื่ออะไร น้องจะหนักกี่โล
อยู่ห้องไหนคลอดกี่โมง
อยู่ห้องไหนคลอดกี่โมง แทงเลขไหนดี ฝากด้วยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง aerin Yuktadatta Official ไว้ด้วยค่ะ See you ต้องขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทุกๆคนที่มาให้ความรู้กับแอร์ด้วยใน journey ของยังไงแม่นี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เอ๊ะเมื่อกี้กูพูดอะไรไปวะ ให้ให้ความรู้เช่น
ขอบคุณที่คนทุกคนที่แบบมาแชร์ประสบการณ์มาให้คำแนะนำด
อ่า โอเคโอเค สมี องเราพูดอะไรเมื่อกี้คือลืมไปเลยว่าพูดอะไรหรือว่าแบบ blank อะไรอย่างเงี้ยเลย